สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ พี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ เจ เจ มอลล์ นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ หรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ สินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับ มั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใคร ขอบพระคุณครับ แหวนเพชรโบราณ ประดับด้วยเพชรเกสรตรงกลาง สาม เม็ด ศูนย์จุดสี่สอง กะรัต เพชรเกสร ยี่สิบแปด เม็ด ศูนย์จุดสองสอง กะรัต เพชรรวม ศูนย์จุดหกสี่ กะรัต ตัวเรือนทองเค เก้าเค ถึง สิบเค หน้าเรือนปาหะ หนักรวม สามจุดหนึ่งสอง กรัม ไซส์แหวน ห้าสิบสอง ราคา สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับ วงนี้เป็นแหวนเพชรงานเก่างานโบราณครับ แต่ว่าเพชรให้มาเม็ดใหญ่และสวยขาวสะอาดเล่นไฟครับ ไม่นวลไม่เหลืองนะครับ เป็นเพชรเกสรเพชรสวยครับ สามเม็ดนี้นะครับ เม็ดตรงกลางจะใหญ่ที่สุดครับ ขนาดเม็ดตรงกลางประมาณนะครับ ยี่สิบ ตังค์ครับ บวกลบบ้างเล็กน้อยนะครับ ส่วนเม็ดบนและเม็ดล่างนะครับ เฉลี่ยประมาณเม็ดละ สิบเอ็ด ตังค์ครับ ให้ดูการเล่นไฟระยะไกลนะครับ เป็นแหวนเพชรงานเก่างานโบราณที่เพชรสวยมากครับ ส่วนตัวเรือนเป็นทองคำ เก้าเค ถึง สิบเค นะครับ หน้าเรือนเป็นปาหะนะครับ ปาหะหน้าเรือนคือสีขาวนะครับ โซนหน้าเรือนที่เป็นสีขาวครับ ก้านแหวนไม่ใหญ่ครับ เพิ่มไซส์ไม่แพง ไซส์ละ สี่ร้อย บาทครับ หน้าเรือนนะครับ เป็นปาหะ ปาหะคือโลหะโบราณชนิดหนึ่งนะครับ พบมากในงานเก่างานโบราณครับ ประกอบไปด้วยทองคำ นิกเกิล เงิน และพาลาเดียมครับ จะมีส่วนผสมของเงินเป็นส่วนผสมหลักนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ทองคำไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ให้ชมก้นเพชรนะครับ ก้นเพชรสวยนะครับ ก้นเพชรสวยนะครับ ไม่บิ่นไม่แตกหักได้สัดส่วนครับ วงนี้สามารถชุบล้างทำใหม่ได้หมดนะครับ ตอนนี้ยังเป็นแหวนงานเก่างานสภาพเดิมอยู่นะครับ ถ้าเขาชุบเขาล้างแล้วเนี่ย สภาพเหมือนใหม่แน่นอนครับ เมื่อเทียบหน้าแหวนกับขนาดสิบนะครับ ถือว่าหน้าแหวนค่อนข้างใหญ่ครับ วงนี้ยังไม่ชุบยังไม่ล้างนะครับ มาสภาพเดิมนะครับ เนื่องจากพี่ๆบางท่านชอบแหวนสไตล์งานโบราณเหมือนเดิมนะครับ จึงให้เป็นทางเลือกนะครับ ชุบล้างฟรีนะครับ มาพร้อมใบรับประกันทางร้านนะครับ ช่วยการันตีว่าเป็นงานเพชรแท้และงานตัวเรือนทองคำนะครับ สามารถขอใบเซอร์เพชรเพิ่มเติมได้นะครับ ใบเล็ก ห้าร้อย บาท ใบเซอร์ใหญ่ หนึ่งพัน บาท มาเป็นเล่มครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่มองหาแหวนงานเก่างานโบราณที่ให้เพชรมาเม็ดใหญ่ๆนะครับ และขาวสะอาดเล่นไฟนะครับ ขอแนะนำวงนี้ครับ คุ้มค่าคุ้มราคาเพชรแน่นอนครับ ได้ตัวเรือนงานเก่างานโบราณสวยๆด้วยนะครับ วงนี้ราคา สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ขอมัดจำเพียงแค่ สี่พัน บาทนะครับ จะเก็บสินค้าไว้ให้จ่ายครบอีกทีเดือนหน้าได้หมดไม่มีปัญหาครับ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้ครับ สินค้าทุกชิ้น มีวงเงินคุ้มครองจัดส่งถึงมือแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองเปิดแค่เสาร์อาทิตย์จันทร์ต้องนัดล่วงหน้านะครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบพระคุณครับ